ข้อที่ 10-40 นะครับ พิจารณาชุดข้อมูลต่อไปนี้เขาให้ข้อมูลชุด A มาเนาะแล้วก็ชุด B มานะครับ ข้อใดเนี่ยถูกต้องเกี่ยวกับข้อมูลทั้ง2ชุด ข้อที่1เนาะ A เนี่ยมีค่าเฉลี่ยมากกว่า B สูตรหาค่าเฉลี่ยนะครับ ก็คือ x bar เนาะมีค่าเท่ากับซิกมา xi นะครับ ส่วนด้วย n เนาะซิกมา xi เนี่ยคือผลรวมนะครับ ชุดข้อมูล ส่วน n ตัวนี้ก็คือจำนวนข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากหา x bar เนาะหรือว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยของ a เนี่ยให้เราเนี่ยนำชุดข้อมูลมาบวกกันให้หมดครับ2บวก3บวก4บวก4บวก5บวก6บวก8บวก11บวก13แล้วก็หารด้วยจำนวนชุดข้อมูลทั้งหมดนะครับมีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอยู่9ตัว เท่ากับด้านบนเนาะบวกกันนะครับได้56ส่วนด้วย9ไม่ต้องไปหารกันที่แบบว่าต่อเป็นทศนิยมนะครับ เก็บไว้แบบนี้เลยเนาะต่อไปเนาะไปหาค่าเฉลี่ยของ B นะครับ ก็คือ3บวก4บวก4บวก5บวก5บวก6บวก7บวก10บวก13เนาะแล้วก็หารด้วยจำนวนชุดข้อมูลทั้งหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9เนาะมีอยู่9ตัวเหมือนกัน ด้านบนเนี่ยจับบวกกันได้57ส่วน9นะครับ เวลาที่เราเนี่ยต้องการจะเปรียบเทียบว่าใครมากกว่าใครใครน้อยกว่าใครเนี่ยถ้าตัวส่วนเท่ากันแล้ว ไม่ต้องสนใจตัวส่วนเลยนะ ให้ไปดูที่ตัวเศษนะครับ x bar ของ A คือ56 x bar ของ B เนี่ยคือ57 x bar ของ B มากกว่าใช่ไหมชุด A มีค่าเฉลี่ยมากกว่าชุด B เลยผิดนะครับ ข้อที่2เนาะ B เนี่ยมีค่ามัธยฐานเท่ากับชุด A เนาะคำว่ามัธยฐานคือค่ากลางนะครับ ตรงกลางคือเลขอะไรล่ะ ตรงกลางเนาะข้อมูลเนี่ยมีอยู่9ตัวใช่ไหมซ้าย4ขวา4ตรงกลางคือเลข5ครับนี่ค่ามัธยฐานของชุด A คือ5เนาะ ต่อมา ค่ามาตรฐานของ B ล่ะ ซ้าย 4 ขวา 4 ใช่ไหม ซ้าย 4 ขวา 4 ก็ได้ 5 ครับ เท่ากันเลย มาตรฐานของชุดข้อมูล 2 ชุดเท่ากันนะครับ ข้อ 2 ถูกต้องเนาะ ก็บอกว่าข้อใดถูกต้อง เราเจอคำตอบแล้วแหละ แต่ว่าเราต้องวิเคราะห์ต่อเนาะ ข้อที่ 3 นะครับ ชุด B เนี่ยมีฐานนิยมมากกว่า 1 ค่า ฐานนิยมนะครับ คือเลขซ้ำนะครับ เลขที่ซ้ำของ B มีเลขอะไรบ้าง มีเลข 4 ซ้ำ 2 ตัว แล้วก็มีเลข 5 ซ้ำ 2 ตัว แสดงว่าฐานนิยมนะครับของ B เนาะ มี 4 กับ 5 แปลว่ามีมากกว่า 1 ค่า ข้อ 3 ก็ถูกต้องนะครับ ต่อไปนะครับ พิสัยของ A มากกว่าพิสัยของ B เนาะ คำว่าพิสัยนะครับ มีค่าเท่ากับค่ามากสุดก็คือ x max ลบกับ x min เนาะ ค่าน้อยสุดครับ อย่างพิสัยเนาะของ A เนี่ยจะมีค่าเท่ากับมากสุดของ A คือ 13 ลบกับน้อยสุดของ A คือ 2 ใช่ไหม ลบกันได้ 11 นะครับ แล้วก็พิสัยของ B เนาะเท่ากับมากสุดของ B เนี่ยคือ 13 แล้วก็น้อยสุดของ B เนี่ยคือ 3 เนาะ 13 ลบ 3 ครับ มีค่าเท่ากับ 10 พิสัยของชุด A มากกว่าชุด B เนาะ ก็ถูกใช่ไหมครับ เพราะว่าพิสัยของ A ได้ 11 ของ B ได้ 10 เนาะ ข้อ 4 ก็ถูก จริงๆแล้วข้อนี้ควรแก้เนาะว่าข้อใดนะครับไม่ถูกต้องเนาะนะครับ มันถึงจะตอบข้อที่ 1 นะ